สุดยอดคนสร้างนะครับ นี่เราขึ้นมายอดสูงสุดแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงได้ก็เป็น เกือบชั่วโมงนะครับก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ คืนนี้หายเจ็บแข้งหายเจ็บขาแน่ๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้ศาลาพักร้อนนะครับ สุดยอดคนมาสร้าง ที่เราเห็นนั่นคือหน้าเหวหน้าผานะครับ
มาแล้ว พ่อเลี้ยงสุภชัย พ่อเลี้ยง
ยังไงบ้างเพื่อนๆวันนี้ไลฟ์สด2รอบแล้วนะครับ รอบแรกทำบุญถวายพระธาตุเจดีย์ รอบ2นะครับ มาขึ้นยอดดอยผาตั้งนะครับ คนที่เขามาสร้างนี้ก็สุดยอด แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ สะอาด
มาถ่ายพี่หน่อยคนถ่ายภาพ
ห้องน้ำอยู่นั้นสะอาดสะอ้านเลยนะครับ
เนี่ยเขาจะให้จุ๊บเป็นรางวัลเนี่ยเร็วๆเข้า
<laughs> นะครับ คณะเรามาถึงเนี่ย
เอาจุ๊บมาถ่ายนะหนึ่งเร็วเข้า
แสงไง
เร็ว
โอ้
พี่เขาเป็นแน
โอ่
เขาให้รางวัล้สาม
ย
เร็วหนึ่ง
เอาเลย
เร็วสอง สาม
อันนี้สักขีพยานเต็มเลยนะครับคืนนี้
พยานเต็มเลย
ก็คุณพี่เขา
คนทำได้ดีต้องได้รับรางวัล
ขึ้นมาถึงได้ ไม่ทำไม่ได้ อันนี้คณะเรานะครับ
นี่ทีมหน้าฟังไว้ พี่บอกว่า
อย่างคนนำทางเนี่ยเขาทำดีเขาทำงานเขาต้องได้รับเงิน ไม่มีใครทำฟรีโอเค American said ไม่มีใครทำงานฟรีครับ
คณะเรานะมา อยู่ในเฟรมกล้องทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวครูบามาเหรอครับ
คุณบุตรเก่งจังเลย
เดี๋ยวผมเกาะชายจีวรครูบาขึ้น
เกาะชายจีวรเลย
ครูบา ขอขึ้นไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยกัน โอ้เขายังขึ้นมาได้เขายังแก่ผม
ว่ามาแล้วคุณบุตร
คนเก่ง
มาที่ไหน
ครั้งแรกป่ะครับครั้งแรกป่ะครับ ครั้งแรกป่ะครับ
ที่สองแล้ว
สู้ไม่ได้ผมครั้งแรก เป็นไประยะห้าระยะสุดท้าย
ระยะห้าระยะสุดท้าย
นี่ครับระยะ3ระยะ5ผมสูงเขา
เขา เสียสูง ระยะ
แอบดูนะสงสาร
ประทับใจอันนี้แหละตาหวาน
ตาหวาน
หมดเลยรู้หมดแล้ว
รู้หมดเลย
รู้หมดเลย ไม่ธรรมดา
แฟนเขา
อ๋อ
แฟนอยู่หลังกล้อง
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
เอาว่าต้องมีสักคนแหละ
อีกหน่อยจองที่มาทัวร์ทั้งสองที่
ก็ว่าอยู่
เขามีแฟนหลายคนนะครับ มีทั้งแฟนคลับแล้วก็ แฟนตัวยงด้วย
อ๋อแฟนคลับแฟนตัวยง
ผมก็มีแฟนเยอะแฟนต้าน้ำแดงแฟนต้าน้ำเขียวเหลืองนี่เปล่าน้ำเหลือง แฟนเยอะ เราก็มีเนี่ยแฟนต้า
สายเราต้อง มุกไปกินกาแฟดีกว่าเนี่ย
มูไปกินกาแฟค่ะ
ร้านเดิมเหรอ
ไปสภากาแฟร้านนั้นอร่อยร้านที่พี่ลูกชายนอนไม่ร้านเลเล
นี่ที่เขานอนนี่ที่เขานอนนี่ ไปกินร้านนั้นก็ได้ อร่อย
เดเลอร่อย
ไอ้มัทฉะไอ้
มัทฉะ
สตรอเบอรี่มัทฉะอะไรพวกเนี้ยปั่นอร่อย ร้านนู้นทำอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เขามีใบประกาศเยอะเลยนะ
เก็บภาพพระครูบานะครับ เอาเลยไปเลย
หลบหลบ คำใส
นะครับ พระครูบานะครับบุญศรีนะครับอภิปุณโณ ท่านได้นำพาลูกศิษย์ลูกหา แต่ท่านให้ ลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมาก่อนนะครับ มารอท่าน ท่านขึ้นมาตามหลังนะครับ โอเคอันนี้จุดสูงสุดของดอยผาตั้งนะครับ
นั่นสวดกรณีนี่กรณี
พัทธาคุสเรตังปะทังอภิสามิจาสโกอุชุจาสุมุสุจาสุวโจจาสมุตุอนาธิมานิ
สันตุสโกจาสุภโล
จาอปะกโปกุริโสอนานุคิโตนะจักขุทังสมาจาริกินจิเยนะวินโยปะเรอุปาวะเทโยสุขิโนวะ สตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานาภูตติตาสวัทวารวะอนาวเสสติขวะเยมหันตวามัชฌิมาล
สกานุกตุลา
ทุเรวสันติหาวิทุเรพุตวาสัมภเวสีวาสเพสตาภวันตุสุขิตตานาปาโรปารังนิอุเพธานาติมันเยธากตาจีนังกินจิปายาโรสนาปฏิฆา ทุกขมิสยามาตาทันย กปุตามนุรักเขเอวัมปิสภพุเตสุมานาสัมภาวเยปริมานังมีตัญจสปโรกสมิงมานะ ปริมานังอุทังอาโทจติริยัญจาอสัมปทังอเวรังอสัปปตังติทันจารังนิสินวาสยโนวายาวาตัสสวิกตามิโท พรหมมิตังวิหารังอิธรรมโหติทินจาอนุปคัมมสีลวาทัสสานีนะสัมปันโนกาเมสุมิเนยเกทัง ขภาสยังปุระเรติติ
อะระหังสัมมาสัม
พุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ตรงนี้มีไหมฮะมีไหม
ไม่มี
มีจุด
เดี๋ยวไปทางโน้นอ่ะ
มีทองนะหลวงพ่อ
รอทางโน้น หลวงพ่อใหญ่ด้วย
หลวงพ่อมีทอง
พระประธานพรตรงนั้น
ครับบอกต้องไปฝั่งโน้น
ไปเถอะลงไหมไม่เท่าไหร่ละลง
ฝั่งไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ
บาดเสียวมากเลย
ถ้าหล่นนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
ต้องเหนื่อยมากเลย ปิดแล้วพ่อปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิด
ใครจะปิดอ่ะ อาบุตรอ่ะพ่อจะไปทางโน้นก่อนไปรอทางโน้นเนอะ
ครูบาน้ำหอมครับ อ๋อครับใส่
ทำได้
ไม่ ลงง่ายโคตรง่ายไม่เหนื่อยนะลง ขึ้นเหนื่อยครับขึ้นที่จะเป็นลมหน้ามืดหลายทีนะ ตอนขึ้นแบบน่าจะมืดแล้ว
อันนี้คณะ ทุกคณะนะครับลงมาจาก อีกเส้นทางก็ภูเขานี้จะสูงมากนะครับสูงสุดๆแหละที่เราคณะเราไป แล้วก็จะไปอีกภูเขาด้านหลังของเรานี่นะครับ จะสูงไม่เท่าตัวเมื่อกี้นะครับ ถึงจุดแล้วคุณพี่จิม
สุดยอดหน่อยครับ
สุดยอด
Hi everybody, I'm Jim from Chicago. I'm very glad to tell you that I can make it, okay? No problem. Okay.
สุดยอด
Okay, good.
เดี๋ยวขึ้นอีกภูเขาลูก
Hey.
นะครับ
No way, Jose. ไปแล้วขอนั่งก่อนแล้ว
นั่งก่อนเอาแรงก่อนเอาแรงก่อนนะครับ
เอาน้ำก่อนไป
ขาลงรู้สึกสบายกว่าขาขึ้นเยอะเลย
เอาเหน่งเก่งเนี่ยไปถึงไหนแล้วอ่ะ
เก่งทุกคนยกเว้นผม จริง
เหน่งสามารถมาก
นะครับคณะของเรา เห็นไหมเก็บภาพทุกช็อตทุกมุมเลยนะครับ
ครูบาอยู่ข้างหลัง
มาเหรอ
ใช่พระครูบากำลังมา
เดี๋ยวผมเกาะชายจีวรครูบาไป
สุดยอด
อันนี้วิดีโอใช่ไหม กดได้ยัง กดได้แล้วกดบนตัวบนใช่ไหม ตัวบน
เราพระครูบานะครับ พาลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมาไหว้พระอยู่ด้านบนนะครับ โอเค โอเค
เห็นแล้วครับมา
ไปเฮียเล็ก เฮียโดมไปเลย จุดนี้จะสบาย
สาธุ คุณโดมเข้ามาเร็วๆ
ไปพี่โดม
นี่ผู้จัดการ ผู้จัดการ
ป๋าสองป๋า ไปเลย
เร็วๆ
ถือว่าบุญเยอะมาก บุญบารมีครูบาอาจารย์นะครับ
คุณโดยเร็ว ไว ไว ไว
ต้องไหวอยู่แล้วพี่จิมมี่เหรอ
ใจเกิน เนี่ยครูบาบอกใจเกินร้อย เขาบอกว่าเขาอธิษฐานครูบา ถ้าไม่บุญกับครูบาต้องมาถึง
ผมสู้ท่านครูบาไม่ได้หรอก ไม่ได้หนึ่งในหนึ่ง
อ้าว
เอามา
เมื่อกี้พ่อวิ่งขึ้นไปนะ พ่อไม่ได้เดินนะ จริง
ตามองกล้องครับ
ตามองกล้อง โอเค
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้พ่อวิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นตรงนั้นนะครับ อีกรอบนะครับ ไปไหว้พระตรงนู้นนะครับ ที่ทางเราไปทางนี้จะจุดเป็นไปเข้าห้องน้ำนะครับ น้องๆ มาพักเอาเรี่ยวเอาแรงนะครับ <laughs> เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> ไม่เหนื่อย โอเค หลวงพ่อพระครูบาท่านพาลูกศิษย์ลูกหาขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวบ่าวบ้านนาก็จะขึ้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราปิดกล้องก่อน